สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของการใช้สระอำในอักษรเบรลล์แล้วก็การใช้ทั่วไปนะ ในอักษรเบรลล์นะคะ จุดเบรลล์ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า หก หนึ่ง สาม ห้า หก คือสระอำนะคะ การใช้เนี่ยถ้าไม่มีวรรณยุกต์ก็ปกติเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งอักษรเบรลล์แล้วก็การพิมพ์ในคอมพิวเตอร์หรือการใช้ทั่วไป เช่นคำว่านำ นอหนูสระอำก็เขียนเหมือนกันเลย แต่ทีนี้ถ้ามีวรรณยุกต์มานะคะ ในอักษรเบรลล์เราจะเขียนพยัญชนะต้น แล้วตามด้วยสระ แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ ถ้าเป็นพิมพ์ในคอมพิวเตอร์เราก็จะเป็นพยัญชนะต้น วรรณยุกต์ แล้วสระนะ เช่นคำว่าน้ำ ถ้าในเบรลล์เราก็จะเขียนนอหนูสระอำไม้โท แต่ถ้าในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นพิมพ์เป็นนอหนูไม้โท แล้วค่อยสระอำนะคะ บางทีน้องบางคนสับสนก็มาเขียนส่งครูเนเป็นนอหนูไม้โทสระอำ ต้องเป็นนอหนูสระอำไม้โท หรือคำว่าค่ำอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้าในเบรลล์คอควายสระอำไม้เอก พอพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นคอควายไม้เอกสระอำนะคะ ในเบรลล์คือพยัญชนะสระวรรณยุกต์ แต่พิมพ์ในคอมพิวเตอร์เราจะเป็นพยัญชนะวรรณยุกต์แล้วก็สระ เพราะว่าตัวไม้เอกเขาถ้าเราพิมพ์ต่อมันก็จะอ่านตลกตลกมันไม่ไม่เหมือนกันนะคะ มันเขียนไว้ข้างบนนะ ก็สำหรับถ้าเป็นตาดีเนาะเขาจะมีตัวอักษรที่อยู่ข้างบนข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะถ้าถ้าในเบรลเราก็เขียนเรียงกันไปเลยเหมือนสมัยสุโขทัยอะค่ะ ไม่มีข้างบนข้างล่างนะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ